สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ รูปแบบออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ ในการเรียนออนไลน์เราจะเจอกันในหน่วยที่หนึ่งหมดเลย เป็นการย้ำซ้ำทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบรูปของจำนวนนับเนาะ เพราะว่าแบบรูปของเรามีหลากหลายนะคะ ทั้งการบวกการลบการคูณการหารนะคะ การใช้สมการแล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ ในการหาคำตอบ เพราะฉะนั้น ในหกคาบที่เราจะเจอกันเนาะก็จะเป็นเรื่องของแบบรูปของจำนวนนับหมดเลยนะคะอ่าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะหา เทคนิคนะคะ ในการหาคำตอบแบบรูปของจำนวนนับยังไงกันบ้าง อ่าเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างนี้เขาก็มีช่องว่างมาให้นะคะ ให้หาจำนวนที่หายไปสามจำนวน เนาะก่อนที่เราจะหาตัวเลขหรือจำนวนที่หายไปได้นั้นเราก็ต้องทราบความสัมพันธ์นะคะ ของแบบรูปนี้ก่อนเนาะว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะอ่ะเราหาความสัมพันธ์ได้จากตัวเลขที่เขากำหนดให้มานะคะ ก็คือ สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก แล้วก็ ห้าสิบแปด นั่นเอง อ่ะดูซิว่า จำนวนตัวเลขที่เขา ให้มานี้นะคะ มันมีความสัมพันธ์กันยังไงเอ่ยอ่ะจาก สิบสี่ ไป ยี่สิบห้า จาก ยี่สิบห้า ไป สามสิบหก นะคะ อ่ะแล้วก็จาก สามสิบหก ไปจุดๆๆเนาะให้เติมเองนะคะ แล้วก็ไป ห้าสิบแปด นะคะ ไปจนถึงลำดับสุดท้ายอ่ะเราพิจารณาจากตัวเลขที่เขาให้มาก่อนนะคะ ก็คือ สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า เนาะอ่ะเราอยากรู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ถ้านักเรียนสังเกตจาก สิบสี่ ไป ยี่สิบห้า แล้วก็ไปเป็น สามสิบหก แล้วก็ไปเป็น ห้าสิบแปด จะเป็นแบบรูปที่มีการเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นแบบไหน ถ้าเพิ่มขึ้นแบบ ทีละเยอะๆเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นการคูณเนาะ แต่แบบรูปนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเยอะมากมายนะคะ ก็น่าจะเป็นการ บวกเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะเรามาดูว่าบวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะคะอ่ะหาได้จาก เอาจำนวนที่เขาให้มานะคะ ยี่สิบห้า ลบ สิบสี่ เนาะ ตัวเลขหลังลบตัวเลขข้างหน้านะคะ แต่ตัวหน้าสุดเรายังไม่ทราบ เดี๋ยวเรามาหากันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะยี่สิบห้า ลบ สิบสี่ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ แสดงว่า สิบสี่ บวกเพิ่มอีก สิบเอ็ด จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง นะคะ ต่อไปเราลองมาดูซิว่ามันบวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันไหมเนาะ เพื่อความชัวร์เรามาตรวจสอบดูอีกทีนึง เก้า สามสิบหก นะคะ ลบ ยี่สิบห้า ดูซิว่าได้เท่ากับ สิบเอ็ด ไหมนะคะ อ่าได้เท่ากับ หกลบห้าก็คือเหลือหนึ่งเนาะ สามลบสองก็เหลือหนึ่งแสดงว่า แบบรูปนี้บวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะอ่าจากความสัมพันธ์ตรงนี้เราสามารถหาคำตอบได้แล้วแสดงว่า เอ็น หนึ่ง หรือว่าตัวเลขตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้นะคะลำดับที่หนึ่งก็คือหาได้จากเอา สิบสี่จะเอาไปบวกได้ไหมเอ่ย อ่าไม่ได้นะคะเพราะมันย้อนกลับไปเนาะก็ต้องเอาสิบสี่ตั้งลบด้วย สิบเอ็ดนั่นเองนะคะสิบสี่ลบสิบเอ็ดอันนี้หาตำแหน่งที่หนึ่งนะ อ่าสี่ลบหนึ่งเหลือ สี่ลบหนึ่งเหลือสามนะคะหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกก็คือสามนั่นเองนะคะอ่าลองมาทวนกันอีกทีตรวจคำตอบดูซิว่าคำตอบของเราถูกต้องไหมสามบวกสิบเอ็ดได้เท่ากับสิบสี่อ่าแสดงว่าตำแหน่งแรกของเราถูกต้องนะคะต่อไป ตำแหน่งที่ห้ากันบ้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตำแหน่งที่ห้าตรงนี้ หาได้จากเอาสามสิบหกบวกกับ สิบเอ็ดนะคะ อ่าหกบวกสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับ สี่สิบ เจ็ดนั่นเองนะคะต่อไป สี่สิบเจ็ดบวกกับสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับ ห้าสิบแปดนะคะห้าสิบแปด ต่อไปห้าสิบแปดหาลำดับสุดท้ายนะคะ ห้าสิบแปดบวกกับสิบเอ็ด แปดบวกหนึ่งเป็น เก้านะคะห้าบวกหนึ่งเป็น หกนะคะก็คือหกสิบเก้านั่นเองเนาะแสดงว่าตัวเลขที่หายไปสามจำนวนนั้นก็คือสามแล้วก็สี่สิบเจ็ดแล้วก็หกสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวเราลองมาหาวิธีอื่นกันดูซิว่ามีวิธีอื่นอีกไหมนะคะที่ครูเคยสอนไปเวลา เทคนิคการตีแฉกนะคะเวลา เป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันดูซิว่าลองมาหาความสัมพันธ์ที่เป็นสมการว่าเราจะหาได้ยังไงอ่ะ n ก็คือแทนลำดับของตัวเลขนะคะ อ่ะ n หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเอามาแค่สี่จำนวนพอละเราอยากจะหาความสัมพันธ์ของเขานะคะ อ่ะต่อไปตรงนี้ก็คือ จำนวนนะคะจำนวน จำนวนก็คือตัวเลขในลำดับต่างๆเนาะลำดับที่หนึ่งนะคะก็คือเลขสามนั่นเองนะคะลำดับที่สองก็คือสิบสี่ ลำดับที่สามก็คือยี่สิบห้านะคะ ลำดับที่สี่ก็คือสามสิบหกนั่นเองอ่าความสัมพันธ์ของแต่ละจำนวนจากสามไปสิบสี่ตะกี้เราหาไว้แล้ว นะคะก็คือบวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือบวกทีละสิบเอ็ดเท่าๆกันหมดเลยนะคะ ทีละสิบเอ็ดอ่าต่อไป เทคนิคการตีแฉกเวลาบวกเพิ่มทีละเท่าๆกัน เรามักจะเอาจำนวนที่บวกเพิ่มตรงนี้นะคะ มาคูณกับ n นะคะ n ก็คือลำดับ ลำดับที่นะคะ n ก็คือตรงนี้เนาะ n หนึ่งก็คือคูณกับ อะไรคะ อ่ะสิบเอ็ด เนาะแสดงว่า n สองก็ต้องคูณด้วย สิบเอ็ด ด้วยเหมือนกัน n สามก็ต้องคูณด้วย สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ n สี่ก็ต้องคูณด้วย สิบเอ็ด แต่นักเรียนสังเกตว่า หนึ่งคูณสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งคูณ หนึ่งคูณสิบเอ็ด ก็ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ซึ่งมันยังไม่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการเนาะ เพราะว่าคำตอบของเราต้องได้เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นเราก็ลองหาตัวเลขมาลบออกจาก สิบเอ็ด นะคะ ตัวเลขไหนเอ่ยที่ ลบกับ สิบเอ็ด แล้วได้เท่ากับ สาม เลข แปด นั่นเองนะคะ อ่ะ ลองมาดูซิ ลำดับถัดไป เอ็น สอง นะคะ ว่า ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เราหาถูกต้องไหม อ่ะ ลองเอาลบกับ แปด สองคูณสิบเอ็ด ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ลบ แปด ได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ต่อไป สามคูณสิบเอ็ด ได้เท่ากับ สามสิบสาม ลบออก แปด ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไป สี่คูณสิบเอ็ด ได้เท่ากับ สี่สิบสี่ ลบออก แปด ได้เท่ากับ สามสิบหก แสดงว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เราสรุปได้เลยว่า n อ่ะโทษทีนะคะ n คูณกับ สิบเอ็ด ลบ แปด นั่นเอง เนาะ อ่า ถ้าโจทย์ถามลำดับที่ หนึ่งร้อย เลย เราก็สามารถหาได้เหมือนกันนะคะ หรือโจทย์อาจจะให้หาลำดับที่ สิบ อ่า ของแบบรูปนี้จงหา ลำดับที่ สิบ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถหาได้ไหมคะ อ่า หาได้จากความสัมพันธ์สมการตรงนี้ที่เราหามานะคะ ลำดับที่ สิบ เราก็มาแทนใน n เลย n เท่ากับ สิบ อ่า ครูขออนุญาตลบตรงนี้นะคะ n เท่ากับ สิบ n ของเราเท่ากับ สิบ เราก็เอามา สิบ มาแทนใน n เนาะ ไม่ว่าลำดับที่เท่าไหร่เราก็สามารถหาได้แล้ว เพราะเรารู้ความสัมพันธ์ของแบบรูปตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะ n คูณ สิบ อันนี้หาลำดับที่ สิบ นะ อ่ะ โทษทีค่ะ หาลำดับที่ สิบ เอา n n ก็คือ สิบ คูณกับ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ลบ แปด นะคะ ลบ แปด ได้เท่ากับ ได้เท่ากับ อ่า โยงออกข้างล่างนี้ตรงก็ได้นะคะ สิบ คูณ สิบเอ็ด ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ลบ แปด หนึ่งร้อยสิบลบแปดก็เหลือ หนึ่งร้อยสองนั่นเองนั่นเองนะคะแสดงว่าลำดับที่ สิบของเราก็คือตัวเลขหนึ่งร้อยสองนั่นนั่นเองนะคะนี่เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะในการหาคำตอบนะคะเวลาจำนวนหรือแบบรูปความสัมพันธ์ที่มันมีค่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะให้นำจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนั้นมาคูณกับ n นะคะอย่าลืม n ก็คือลำดับที่นั่นเองเนาะแล้วถ้ามันยังไม่ได้คำตอบลองหาตัวเลขมาบวกเพิ่มหรือมาลบเพิ่มซิให้ได้คำตอบ นะคะตาม ลำดับเลขเนาะเพื่อหาความสัมพันธ์อ่าโอเคข้อนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ อ่าตัวอย่างนี้นะคะแปดสิบสอง อ่าแปดสิบสองจุดจุดจุดตำแหน่งที่สองหาคำตอบเองเหมือนเดิม อ่าไปหกสิบหก หกสิบหกไปห้าสิบแปด ห้าสิบแปดไปห้าสิบ ห้าสิบไปจุดจุดจุดนะคะลำดับสุดท้ายก็หาเองอ่านักเรียนสังเกต แบบรูปของเราก่อนนะคะเอาจำนวนที่อยู่ชิดกันที่เขาให้มาตรงนี้ก็ได้สามจำนวนก็คือหกสิบหก ห้าสิบแปดแล้วก็ห้าสิบ เป็นไงคะมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงให้สังเกตก่อนเนาะอ่าในที่นี้แบบรูปที่เขาให้มามันเป็นการลดลงเนาะแต่ลดลงไม่ได้เยอะนะคะแสดงว่าน่าจะเป็นการลบนะคะลบทีละเท่าไหร่เท่ากันไหมเราก็ลองมาพิสูจน์หาคำตอบดูอีกทีนะคะอ่าเวลาลบเราก็จะเอาจำนวนที่อยู่ข้างหน้านะคะลบ จำนวนที่อยู่ด้านหลังเนาะเพราะว่าด้านหน้ามันจะเยอะกว่าด้านหลังอยู่แล้ว อ่ะ หกสิบหกลบห้าสิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหกสิบหกลบห้าสิบแปด แปดใช่ไหมคะ อ่าแสดงว่า หกสิบหก ลบ แปดหรือลดลงแปดมัน หกสิบหกลบแปดก็จะได้ห้าสิบแปดนะคะทีนี้ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบลดลงทีละเท่าๆกันไหมเอ่ยลองมาพิสูจน์เพื่อความชัวร์ก่อนนะคะอ่าก็เอาห้าสิบแปด ลบห้าสิบ ห้าสิบแปดลบห้าสิบได้เท่ากับ แปดอ่าแสดงว่าชัวร์และ ความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้ก็คือเป็นการลดลงทีละเท่าๆกันลดลงทีละแปดนั่นเองนะคะอ่าแสดงว่าตัวเลขที่เรา หายไปเนาะเราหาได้แล้วนะคะอ่าตัวเลขด้านหน้า ด้านหน้าของหกสิบหกตรงนี้ เนาะมันลดลง มันลบด้วยแปดมันถึงเหลือหกสิบหกเนาะเราจะหาได้ยังไงเอ่ยต้องเอาหกสิบหกไปลบหรือบวกกับแปดอย่าสับสนนะคะตัวเลขมันอยู่ด้านหน้าหกสิบหกแสดงว่ามันต้องมากกว่าหกสิบหกอยู่แล้วเนาะแต่น้อยกว่าแปดสิบสองนะคะอ่ะก็เอาหกสิบหกไปบวกกับแปดนั่นเองนะคะหกสิบหกบวกแปดได้เท่าไหร่เอ่ย หกสิบหกบวกแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะทดไว้หนึ่ง เป็นเจ็ดสิบสี่อ่ะแสดงว่าตัวเลขตำแหน่งที่สองของเราลำดับที่สองเป็นเจ็ดสิบสี่นั่นเองนะคะอ่ะลองทวนดูซิว่า คำตอบที่เราหามาได้ถูกต้องไหมอ่ะลองเอาแปดสิบสองลบแปด แปดสิบสองลบแปดก็เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสี่นั่นเองเนาะแสดงว่าคำตอบถูกต้องต่อไปห้าสิบแปดลบอีกแปดก็เหลือ สี่สิบสองนะคะแสดงว่าจำนวนสองจำนวนที่หายไปก็คือเจ็ดสิบสี่กับสี่สิบสองนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการลดเพิ่มทีละเท่าๆกันนะคะ อ่าตัวอย่างที่สามนะคะสี่สิบหก หกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบหกแล้วก็หนึ่งพันยี่สิบสี่นะคะแล้วก็อีกสองจำนวน สุดท้ายให้นักเรียนหาเองอ่าก่อนอื่นหาความสัมพันธ์เหมือนเดิมโดยใช้เทคนิคการตีแฉกนะคะนักเรียนสังเกตแบบรูปนะคะสี่ไปสิบหกมันเป็นการเพิ่มขึ้น เนาะถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้ เห็นไหมคะสี่ไปสิบหกมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยแสดงว่าต้องเป็นการทวีคูณเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มขึ้นแบบการคูณนั่นเองนะคะ อ่ะ สี่ไปสิบหกแสดงว่าคูณด้วยอะไรเอ่ยสี่ถึงได้เท่ากับสิบหก อ่ะ นักเรียนดูจากสิบหกก็ได้ตัวหลังเนาะถ้ามันเป็นการคูณลองเอาสิบหกตั้งหารด้วยสี่นะคะได้เท่ากับ สี่นั่นเองเนาะ แสดงว่าสิบหกตรงเนี้ยมันเป็นสี่เท่าของ เลขสี่ของเรานะคะแสดงว่ามันต้องคูณด้วยสี่ นะคะต่อไปหกสิบสี่บ้างหกสิบสี่จากสิบหกไปเป็นหกสิบสี่คูณด้วยสี่เหมือนเดิมไหม อ่าลองดูนะคะคูณด้วยสี่ไหม อ่าก็เอาสิบหกตั้งนะคะสิบหกตั้งคูณด้วยสี่ สี่หกยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองนะคะสี่หนึ่งสี่ทดไว้อีกสองเป็น หกนะคะอ่าเห็นไหมคูณด้วยสี่ไปเรื่อยๆก็จะได้ตัวเลขนะคะ ลำดับต่อๆไปเนาะแสดงว่า แบบรูปตรงนี้เป็นการเพิ่มขึ้น แบบการคูณด้วยสี่นะคะคูณด้วยสี่ แสดงว่าจำนวนถัดจาก หนึ่งพันยี่สิบสี่ เราก็ต้องคูณด้วยสี่เหมือนกันนะคะแสดงว่าเอา หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ ตั้ง คูณกับ สี่นะคะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตั้งคูณกับสี่ อ่า สี่ สี่ สิบ หกนะคะใส่หกทดหนึ่ง สี่ สอง แปดทดไว้หนึ่งเป็นเก้า สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่อ่าแสดงว่าลำดับถัดจาก หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็คือ สี่พันเก้าสิบหก นั่นเองนะคะ สี่พันเเก้าสิบหก ต่อไปหาลำดับถัดจาก สี่พันเก้าสิบหก ก็คือคูณด้วย สี่ เหมือนกันนะคะ เอา สี่พันเก้าสิบหก ตั้ง สี่พันเก้าสิบหก ตั้งคูณด้วย สี่ นะคะ คูณด้วย สี่ อ่า คูณ สี่ นะคะ คูณ สี่ สี่ หก ยี่สิบ สี่ ทด สอง สี่ เก้า สามสิบหก ทดอีก สอง เป็น สามสิบแปด ใส่ แปด ทด สาม นะคะ สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ ทดไว้อีก สาม เป็น สาม สี่ สี่ สิบหก นะคะ เป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบสี่ เนาะ แสดงว่าลำดับสุดท้าย นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ โอเค อ่า เราได้ตัวเลข สอง ตัวเลขที่หายไปแล้ว อันนี้เป็นแบบรูปแบบการคูณบ้างนะคะ อ่า ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ จำนวนที่เขาให้มา สี่ จำนวนนะคะ แล้วก็อีก สอง จำนวนสุดท้ายให้หาเอง ก่อนอื่นหาความสัมพันธ์ของแบบรูปเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะหาความสัมพันธ์ของแบบรูป อ่า ดูก่อนว่าสังเกตดูว่าเป็นแบบรูปที่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ อ่า จำนวนที่เขาให้มาก็คือ สองพันเก้าร้อยสิบหก ถัดไปเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ จำนวนถัดไปเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปด อ่า นักเรียนจะสังเกตเป็นยังไงคะ ตัวเลขที่ลดลงแบบฮวบเลยใช่ไหมคะ จาก สองพัน กว่าลดลงเหลือแค่ เก้าร้อย กว่าเองเนาะ แสดงว่ามันน่าจะเป็นการลดลงแบบรูปที่ เกิดจากการหารนั่นเองนะคะ มันลดลงทีละเยอะๆมากเลย อาหารเท่าไหร่ล่ะ เนาะ เราก็เอาจำนวนที่เยอะตั้งนะคะ หารด้วย ก็คือด้านซ้ายมือจะเยอะกว่าด้านขวามือ เพราะฉะนั้นเอาจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตั้งหารด้วยจำนวนที่อยู่ด้านขวามือนะคะ เอาจำนวนที่น้อยๆก็ได้ก็คือตรงนี้ สามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยแปด เนาะ อ่า สามร้อยยี่สิบสี่ ตั้งหารด้วย หนึ่งร้อยแปด นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยแปด ตั้งหารเลยนะคะ จะได้เห็นภาพเนาะ หนึ่งร้อยแปด โอ้ขออนุญาตขยับมาหน่อยมันไม่เห็นนะคะ อ่ะ ขยับมานิดนึง สามร้อยยี่สิบสี่ ตั้ง เราจะได้คิดตัวเลขน้อยๆ อ่ะ หารด้วย หนึ่งร้อยแปด เราจะได้หาตัวเลขที่มาหารได้นะคะ อ่า หนึ่งร้อยแปด อะไรได้ สามร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ลองมาหา ตั้งสูตรคูณสินะคะ หนึ่งร้อยแปด ก็ประมาณ หนึ่งร้อย อ่ะ ลองสามนะคะ เพราะว่าหนึ่งร้อยคูณสามก็น่าจะได้ประมาณสามร้อยเนาะหนึ่งร้อยแปดก็น่าจะได้ประมาณสาม สามแปด ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่เศษสี่ทด สอง สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ลดไว้อีกสอง เป็นสอง สามหนึ่งสามอ่ะพอดีเลยแสดงว่าหนึ่งร้อยแปดหารสามร้อยยี่สิบสี่ก็ได้สามนั่นเองอ่ะแสดงว่าแบบรูปนี้เราได้แล้วว่าเขาเป็นการ เป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบการหารหารด้วยตัวเลขสามนั่นเองนะคะหารด้วยสาม ทุกจำนวนเลยนะคะอ่าไม่เชื่อเราลองหารดูเนาะสามหารสองพันเก้าร้อยสิบหกก็ได้ก็เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบสองเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบสองหารด้วยสามเหมือนกัน อ่าหารด้วยสามถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจลองตรวจสอบคำตอบดูอีกรอบนึงก็ได้โดยที่เอาสามไปหารแต่ละจำนวนนะคะดูซิว่า หารด้านซ้ายมือได้เท่ากับตัวเลขที่อยู่ถัดไปด้านขวามือไหมนะคะอ่ะสามหารเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สาม สาม เก้า สาม สอง หก ทดไว้หนึ่งนะคะ สามหารสิบสองได้สี่อ่ะโอเคแสดงว่าทุกจำนวนหารด้วยสามหมดเลยอ่ะลองมาหาจำนวนที่ถัดจากหนึ่งร้อยแปดบ้าง หารด้วยสี่เนาะแสดงว่าหนึ่งร้อยแปดเราต้องเอาไปหารด้วยไปโทษทีหารด้วยสามนะคะ หนึ่งร้อยแปดหารด้วยสาม ขออนุญาตลบนะคะ หารด้วยสาม หารสาม สามหาร หนึ่งร้อยแปดอ่ะครูหารตรงนี้เลยนะ สาม สาม เก้านะคะใกล้เคียงสุด สิบ เหลือหนึ่งเนาะ สาม อะไรได้สิบแปดเอ่ย หกนะคะแสดงว่าได้เท่ากับสามสิบหกต่อไป สามสิบหกหาจำนวนถัดไปก็เอาไปหารด้วยสาม นะคะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกแสดงว่าตัวเลขที่หายไปก็คือสามสิบหกกับสิบสองนั่นเองนะคะแสดงว่าแบบรูปนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นโดยการหารนะคะหารด้วยตัวเลขสามนั่นเองนะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ การบ้านที่ครูให้ไปนะคะของ ชั่วโมงที่สามที่เราเจอกันเนาะก็จะเป็นแบบรูปของจำนวนนะคะมีทั้งหมดแปดข้อนะคะแล้วก็จะมีเส้น ตีแฉกให้หมดเลยให้นักเรียนหาความสัมพันธ์เนาะว่าเป็นการ เป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเป็นการคูณหรือเป็นแบบรูปที่เกิดขึ้นโดยการหารนะคะหารตัวเลขเท่าไหร่นะคะเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะะให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะโอเควันนี้เรา ไว้แค่นี้นะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ